ต้นกำเนิดของมันต้องย้อนไปถึงช่วงเวลาที่ Africa ตะวันออกเป็นดินแดนแห่งการระเบิดของภูเขาไฟ เมื่อพื้นผิวโลกถูกแยกออกจากกันและเกิดเป็นรูปร่างใหม่อันเป็นกำเนิดของ The Great Rift Valley เมื่อ 20 ล้านปีที่ผ่านมามีภูเขาไฟจำนวนมากเกิดขึ้นหลังจากการระเบิดอย่างรุนแรงโดยพ่นเถ้าถ่านลาวาไกลออกไปบนบรรยากาศ เป็นเวลาหลายล้านปีภูเขาไฟเหล่านี้ได้กลายมาเป็นยอดเขาซึ่งมีความสูงถึง 5,000 เมตร สูงพอที่จะทำให้เทือกเขาแอลป์ในยุโรปดูเล็กไปถนัดตา หนึ่งในภูเขาไฟเหล่านี้ได้แก่เอ็งโกโรงโกโร แต่ภูเขาอันทรงพลังลูกนี้ก็จำเป็นต้องพบจุดจบที่รุนแรง เมื่อลาวาที่เย็นตัวลงปิดกั้นช่องทางในภูเขาไฟ แก๊สที่สะสมอยู่ภายในก็ส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ภูเขาลูกนี้ระเบิดยุบเข้าไปภายในทำให้เกิดหลุมขนาดยักษ์หลังจากนั้น โชคชะตาของเอ็งโกโรงโกโรมิได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เพียงลำพัง หลุมแห่งนี้ห้อมล้อมไปด้วยซากที่ยังเหลืออยู่ของภูเขาไฟที่ดับแล้วหลายลูกรวมทั้งหลุมปล่องภูเขาไฟเอ็มปากาอิและโอโมติแต่มีเพียงภูเขาไฟโบราณลูกเดียวในหลายๆลูกเหล่านี้เท่านั้นที่ยังคงอยู่รอดมาได้นั่นคือภูเขาไฟโอโดนโยเลงไก่ซึ่งหมายความว่าภูเขาของพระเจ้า ถูกล่าจนใกล้สูญพันธุ์เพียงเพราะหน่อของมัน ตั้งแต่ทศวรรษ 1960 จำนวนแรดดำทั่ว Africa ลดฮวบจากประมาณ 100,000 ตัวเหลือเพียงประมาณ 3,000 ตัวเท่านั้น ที่หลุมปล่องภูเขาไฟเอ็งโกโรงโกโร แรดดำถูกจับตามองตลอดเวลาโดยเจ้าหน้าที่อุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ณ ที่นี้แรดเหล่านี้สามารถผสมพันธุ์และเลี้ยงลูกของมันด้วยความปลอดภัยพอสมควร แต่เมื่อพ้นบริเวณของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า นักล่าผิดกฎหมายก็ฉวยโอกาสอย่างรวดเร็ว แต่กุญแจที่แท้จริงสำหรับความสำเร็จของเอ็งโกโรงโกโรในฐานะเป็นที่พักพิงให้กับสัตว์ป่าได้แก่การที่มีน้ำจืดมหาศาล เมื่อฤดูแล้งเข้าโจมตีพื้นที่บริเวณนี้ของ Africa ตะวันออกก็จะเหลือน้ำปริมาณน้อยมากที่จะเอาไว้กินหรือดื่ม ที่ราบเซเรงเกติอันเลื่องชื่อซึ่งอยู่ห่างจากหลุมปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเพียงแค่ระยะขว้างหินก็ถูกทิ้งร้าง และหญ้าในทุ่งหญ้าเหล่านี้ก็กลับมาด้วย แต่ภายในกำแพงของหลุมปล่องภูเขาไฟแห่งนี้เรื่องราวนั้นแตกต่างออกไปณที่นี้มีน้ำอย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ลำธารมันไม่เคยแห้ง มันมอบน้ำจืดให้กับเอ็นโกโรงโกโรถึงแม้จะเป็นช่วงที่แห้งที่สุดของฤดูแล้งก็ตาม มันเป็นเส้นเลือดเส้นใหญ่สำหรับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในหลุมปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ แหล่งต้นน้ำของมันอยู่เลยกำแพงหลุมปล่องภูเขาไฟเอ็นโกโรงโกโรเข้าไปในหลุมปล่องภูเขาไฟชื่อโอโมติที่อยู่ใกล้ๆโอโมตินั้นตั้งอยู่สูงกว่าขอบหลุมปล่องภูเขาไฟเอ็นโกโรงโกโรขึ้นไปประมาณ600เมตรดังนั้นชั้นดินลาดชันตามธรรมชาติของมัน จึงได้นำพาสายธารนี้ลงมาสู่ที่ราบที่อยู่ในหลุมปล่องภูเขาไฟที่ต่ำลงไป เมื่อถึงที่ราบน้ำก็กระจายออกไปทำให้เกิดบึงมันดูซี ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับสัตว์นับหลายพันตัวที่อาศัยอยู่ที่เอ็นโกโรงโกโร แต่สัตว์จำนวนมากก็ดึงดูดความสนใจของสัตว์นักล่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น สิงโตตระเวนไปตามที่ราบเหล่านี้เพื่อมองหาเหยื่อที่สามารถสังหารได้โดยง่าย สถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นสวรรค์สามารถกลายเป็นกับดักแห่งความตายในชั่วพริบตา ยามรุ่งอรุณเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์ที่สุดสำหรับการล่า สิงโตตัวเมียเป็นทีมที่มีความเข้าใจกันอย่างยอดเยี่ยมในการสะกดรอยเพื่อล่าสังหาร ก่อนอื่นมันเลือกเป้าหมายของมันก่อน เนื่องจากสิงโตไม่สามารถวิ่งไล่เป็นเวลานาน พวกมันจึงเลือกโอกาสที่จะโจมตีอย่างระมัดระวัง การที่ม้าลายเสียสมาธิแม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆก็เกินพอสำหรับสิงโตเหล่านี้ เมื่อเผชิญกับนักล่าที่มีขากรรไกรที่สามารถบดขยี้กระดูกได้ มีเขี้ยวขนาดใหญ่และมีกรงเล็บที่แหลมคม เหยื่อผู้โชคร้ายก็ไม่มีโอกาสต่อสู้แม้แต่น้อย ม้าลายตัวนี้จะเป็นอาหารมื้อใหญ่สำหรับสิงโตทั้งฝูง โดยตัวอื่นๆนั้นเฝ้ารอระหว่างการโจมตี ตอนนี้เจ้าม้าลายล้มลงแล้ว และสิงโตทุกๆตัวก็รวมพลังกันเข้ามาฉีกกินเนื้อของเหยื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแบ่งปันกันในฝูง ไม่มีสิ่งใดจะถูกทิ้งขว้าง ในที่สุดท้องของพวกมันก็อิ่มจนมันแทบไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซากส่วนใดก็ตามที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างก็จะกลายเป็นอาหารอันโอชะสำหรับสัตว์กินซากแห่งที่ราบแห่งนี้ แร้งหลายตัวบินวนอยู่แล้วด้วยความคาดหวัง การที่มีเหยื่อมากมายอุดมสมบูรณ์ที่หลุมปล่องภูเขาไฟเอ็นโกโรงโกโรแห่งนี้ ทำให้มีประชากรสิงโตต่อตารางกิโลเมตรสูงที่สุดเหนือที่แห่งใดใน Africa ณ ที่ราบแห่งนี้มีสิงโตอาศัยอยู่ประมาณ 70 ตัว โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝูงใหญ่ๆ แต่ละฝูงก็มีเขตแดนของตนเอง วิถีชีวิตในสังคมของพวกมันนับว่าแปลกกว่าสัตว์ในตระกูลแมวชนิดอื่น ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสมาชิกของฝูงช่วยให้มันได้เปรียบพวกมันเป็นนักล่าที่ทำงานเป็นทีมอย่างโหดเหี้ยมและเปี่ยมประสิทธิภาพ แม้กระนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชีวิตที่อยู่ภายในกำแพงหลุมปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ กำแพงเหล่านี้กั้นไม่ให้ใครออกไปด้านนอกได้ง่ายๆแทบจะไม่มีสายเลือดใหม่ๆเข้ามาภายในเอ็งโกโรงโกโรเลยและสิงโตที่ได้พยายามเข้ามาก็มักจะไม่ได้รับการยอมรับโดยฝูงสิงโตที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ผลก็คือสิงโตที่อยู่ในหลุมปล่องภูเขาไฟนี้เริ่มผสมพันธุ์กันเอง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของมันค่อยๆอ่อนแอลง ในระยะยาวนี่จะเป็นหายนะอย่างแท้จริง แต่สำหรับตอนนี้เจ้าแมวใหญ่ทรงพลังเหล่านี้ก็ยังคงปกครองที่ราบในหลุมปล่องภูเขาไฟนี้ต่อไป จากบึงมันดูซีสายธารมันไหลต่อไปจนถึงทะเลสาบมากาดี ช่วยให้ระดับน้ำในทะเลสาบนั้นเต็มอยู่เสมอ ถึงแม้จะเป็นช่วงที่ร้อนมากของฤดูแล้งก็ตาม แต่ทะเลสาบมากาดีก็ไม่ได้เป็นแหล่งชุ่มน้ำอันอัศจรรย์ที่มันดูเหมือนจะเป็น มันอิ่มตัวไปด้วยเกลือแร่ธาตุทำให้มันเป็นอุปสรรคต่อชีวิตส่วนใหญ่เช่นกัน ทะเลสาบนี้เป็นผลผลิตของภูเขาไฟในภูมิภาคนี้เช่นกัน เถ้าถ่านภูเขาไฟที่ทับถมกันตลอดมาได้ทำให้มันกลายเป็นทะเลสาบที่เข้มข้นไปด้วย พวกมันจะออกจากแหล่งน้ำไปก็เพื่อหาพืชผักกินเท่านั้น ด้วยการที่มันปราศจากขนและมีหนังที่ไวต่อสิ่งสัมผัสอย่างไม่น่าเชื่อฮิปโปจึงเสี่ยงต่อการถูกแดดเผา หนังของพวกมันก็เป็นบางอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับขนาดมหึมา ในเวลาไม่นานภายใต้แสงแดดแผดเผาของดวงอาทิตย์ในภาคตะวันออกของ Africa พวกมันก็สูญเสียน้ำอย่างรุนแรง ดังนั้นพวกฮิปโปจึงมักจะอยู่แต่ในแอ่งน้ำในช่วงที่ร้อนของวัน ตาน้ำนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเอ็นโกโรงโกโร วิลเดบิสและม้าลายมาถึงเป็นฝูงใหญ่เพื่อดับกระหายคลายร้อน สำหรับพวกมันแล้วน้ำที่ออกมาจากตาน้ำเหล่านี้เป็นเส้นเลือดที่ช่วยให้มันรอดชีวิตได้ตลอดช่วงฤดูแล้ง และสัตว์ก็ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ต้องพึ่งพาแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ภายในหลุมปล่องภูเขาไฟเอ็นโกโรงโกโรแห่งนี้ กำแพงสูงชันของหลุมปล่องภูเขากันเป็นกลุ่มเหนียวแน่นที่มี60พวกมันเป็นพี่น้องกันและอยู่ด้วยกันตั้งแต่แยกจากแม่ของมันเพื่อเอาชีวิตรอดดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง แต่การเอาชีวิตรอดด้วยตัวของมันเองนั้นก็ยากลำบาก ประสบการณ์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อการล่ามาถึง และ Cheetah หนุ่มสองตัวนี้ก็มีหลายสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ ถึงแม้แม่ของมันอาจจะสามารถเข้าโจมตีแกรนกาเซลที่โตเต็มที่ได้แต่พี่น้องสองตัวนี้จะต้องลับคมทักษะของมันซะก่อน Cheetah นั้นถูกสร้างมาให้มีความเร็วมิใช่พลัง และพวกมันก็ต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่อาจจะมาจากอุ้งเท้าหรือเขาของเหยื่อ ดังนั้นการเลือกเหยื่อที่ถูกต้องจึงเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อน ดังนั้นพี่น้องสองตัวนี้จึงเลือกเหยื่อที่อ่อนแอกว่า สองพี่น้องร่วมกันเพลิดเพลินกับเหยื่อที่ล่ามาได้ แต่เมื่อกลิ่นเลือดลอยไปในอากาศ ไฮยีน่าตัวหนึ่งก็เตรียมพร้อมที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไฮยีน่านั้นเป็นสัตว์ที่ดำรงชีวิตอย่างเข้มแข็ง การที่จะขู่ให้เสือชีต้าอายุน้อยกว่ากลัวเป็นสิ่งไม่ยาก ชีต้าหนุ่มเหล่านี้ก็ไม่อยากเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ถึงแม้จะต้องแลกด้วยอาหารที่ได้มาอย่างยากลำบากก็ตาม แต่พวกมันก็ต้องกินอาหาร สองพี่น้องไม่เอ้อระเหย ก่อนที่จะจับตามองหาเหยื่อตัวใหม่ ไฮยีน่านั้นมิได้เป็นแค่สัตว์กินซากศพเท่านั้น แต่พวกมันเป็นนักล่าผู้เฉียบขาดด้วย ในบริเวณหลุมปล่องภูเขาไฟนี้ มีไฮยีน่าอยู่ประมาณ 400 ตัว ซึ่งทำให้พวกมันเป็นสุดยอดสัตว์นักล่าเคียงข้างสิงโต การเห็นไฮยีน่าทั้งครอบครัวก้มลงกัดกินซากสัตว์เป็นสิ่งที่เห็นได้ทั่วไป ไฮยีน่าลายจุดฝูงหนึ่งซึ่งมีประมาณ 20 ตัว ได้รวมตัวกันที่บริเวณน้ำตื้นในทะเลสาบมากาดี พวกมันประสบความสำเร็จในการไล่ล่าวีเดอบีสตัวโตเต็มวัยและสังหารมันได้ ไฮยีน่านั้นใช้ชีวิตในสังคมที่มีชนชั้นเคร่งครัด ตัวที่มีสถานะสูงที่สุดในฝูงจะได้กินก่อน หลังจากนั้นหมาที่มีสถานะรองลงไปจึงจะสามารถแย่งกันกินเศษที่เหลือได้ ไม่มีอะไรที่ถูกทิ้งไว้เสียเปล่า ถึงขนาดหางของเจ้าวีเดอบิสก็ยังถูกคาบไปราวกับว่ามันเป็นโล่รางวัล พวกมันกินจนอิ่มจนแทบจะเคลื่อนไหวไม่ได้ ในฐานะเป็นสุดยอดสัตว์นักล่า ไฮยีน่าสามารถพักผ่อนในที่โล่งกว้างได้ มีแค่สัตว์ชนิดเดียวที่มันกลัว นั่นคือสิงโต ส่วนสัตว์นักล่าที่เล็กกว่านั้นจะต้องคอยระวังตัวจากไฮยีน่าแทน วงจรแห่งชีวิตและความตายอันไม่มีที่สิ้นสุดในหลุมปล่องภูเขาไฟเอ็นโกโรงโกโร ดำเนินต่อไปอีกชั่วอายุหนึ่ง